สาวก Alphard ต้องห้ามพลาด ส่วนลดทันที 40,000 นี่เลยนะครับ Toyota Alphard 2.4V มาในปี 2012 และคันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ จะได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ 4 ตัวนะครับ ประตูไฟฟ้า 3 บานนะครับ เป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ คันนี้ยังนะครับติดตั้งนะครับ เป็นกล้อง Smart View 360 องศาให้รอบคันเลยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้าด้านหลังนะครับ ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกให้ 1 คู่ และในส่วนของล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 18 นะครับ ยังได้ยางใหม่มิชลีนนะครับ ปี 2022 เลยนะครับ ปลายปีด้วยนะครับ ใหม่ๆเลย ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตกแต่งเป็นลวดลายสีโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้าง และยังมีกล้อง Smart View 360 องศามาให้รอบคันเลยนะครับ และยังมีกันสาดมาให้นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับ ทั้งหมด 4 บานเลยนะครับ และในสองด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และมีโลโก้นะครับ Alphard ด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้นะครับ กล้องมองหลังนะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ 3 บานเลยนะครับ ซ้ายขวาและด้านหลัง และในส่วนด้านในนะครับ เบาะแถวที่2นะครับ จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งคู่หน้าและด้านหลังนะครับ เป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับ สภาพเบาะนะครับยังแน่นยังตึงมากๆนะครับ แถวสุดท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ เบาะนะครับยังแน่นยังตึงนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับ และในส่วนของด้านบนนะครับ จะได้หลังคา panoramic sunroof นะครับ หรือหลังคาแก้วนั่นเองนะครับ สามารถเปิดปิดนะครับ ต้องบอกว่าได้สุดเลยนะครับ และยังมีนะครับในส่วนของจอเพดานนะครับ หรือจอ 2 จอนั่นเองนะครับ ทั้งจอเพดานขนาดใหญ่นะครับ และจอด้านหน้านะครับ ที่ติดตั้งเป็นหน้าจอ Android มาให้ด้วยนะครับ ระบบแอร์นะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถปรับนะครับ จากที่เพดานตรงนี้ได้เลย จอด้านหน้านะครับ จะได้เป็นหน้าจอ Android นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ รองรับนะครับ กล้อง Smart View 360 องศามาให้รอบคันนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้ระบบแอร์นะครับ ก็เป็นแอร์ดิจิตอลมาให้ด้วย ในส่วนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ ตกแต่งลายไม้ตามสไตล์ของ Alphard มาให้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปีนเกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ และยังมีนะครับ ตัวช่วยในการขับขี่หรือ Cruise Control ก็มีมาให้ด้วย คันนี้ไมล์เพียง 110,000 กิโลเมตรเท่านั้น และรถเป็นรถบ้านแท้ๆ ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูล และรถมีประวัติเข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะตามระยะเลย และในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถกันนะครับ แก้ม 2 ฝั่งซ้ายขวานะครับน็อตฝากระโปรง ไม่มีขันไม่มีขยับเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สติกเกอร์แผ่นเพจแผ่นมอกต่างๆนะครับ ก็อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ และเครื่องได้รับการดูแลนะครับ เช็คระยะตามระยะเลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งเดินเงียบเดินเบานะครับ ไม่มีสั่นไม่มีเคกนะครับ ไม่มีนะครับรอยรั่วซึมนะครับจากของเหลว และสำหรับราคาวันนี้เราจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษจากราคาปกติ 1,190,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับจัดโปรเลยนะครับ ให้ส่วนลดเพิ่มไปเลยทันที 40,000 บาทนะครับเหลือเพียง 1,150,000 บาทเท่านั้นนะครับและโปรโมชั่นนะครับยังพิเศษอีกนะครับสำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อรถหรือจองรถกับทางร้านไลออนคาร์ของเรานะครับให้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับเหลือเพียง 1,140,000 บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้นะครับ สามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับกรณีลูกค้าซื้อสดนะครับร้านเราไม่บวก VAT ฟรี VAT 7% ฟรีค่าโอนนะครับของแถมจัดเต็มกรณีลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับพิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยกรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาทต่อเดือนสูงสุดไปเลย 6 ปีนะครับดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะครับและของแถมจัดเต็มเช่นเคยฟรีค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการนะครับน้ำมันให้เต็มถังกล้องหน้าให้ 1 เครื่องมีบริการช่วยฉุกเฉินทั่วประเทศอีก 1 ปีเต็มนะครับและคันนี้นะครับเรายังติดตั้งนะครับฟิล์มใหม่ให้รอบคันภาษีพรบปี 2567 นะครับเพิ่งต่อกันให้สดๆร้อนๆเลยนะครับและสำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยคุณภาพดีของแถมจัดเต็มต้องที่นี่เท่านั้น